OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาต่อสัญญา Mbappé นะครับผม Mbappé เนี่ยไม่ใช่แค่ feature ที่ขึ้น หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะเอาจริงนะ feature ส่วนใหญ่ก็ขึ้น หนึ่งร้อย แล้ว บางตัวก็ หนึ่งร้อย อยู่นะครับบางตัวก็ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะแต่ เก้าสิบเก้า ไม่น่ามี Mbappé นะแต่จะมีตัวหนึ่งที่ ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เหมือนกันก็คือตัว standard นะแต่ต้องเป็น standard เก่าเท่านั้น นะ standard เก่าเท่านั้นมานะซึ่งเอ็มบัปเป้บางทีบางคนเนี่ยไม่มีจริงนะ ไอดีหนึ่งผมอะไม่มีเอ็มบัปเป้เลย ไม่มีเลย นะครับผมไม่มีเลยจริงๆนะฮะโอเค ส่วนมันจะมีเป้เป้เวอร์ชันไหนวะที่เนี่ยเป้ทีมชาติ ทีมชาติตัวนี้ก็ก็ก็ถือว่าน่าเล่นนะเป็นตัวฟรีเหมือนกันนะครับผมเป็นตัวฟรีเหมือนกันหนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนกันนะครับผมหนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนกันนะแต่ก็คือ feature นะแต่มันก็มี standard ที่ แม่งก็ <laughs> ก็สุดอยู่อะ standard อะ หนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะแต่เป็น standard เก่าถ้าถ้าตัวใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยซื้อ ก็แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวค่อยซื้อก็แล้วกันต่อสัญญาปีที่ก่อน ต่อสัญญาก่อนนะฮะ ช่วงนี้ก็ เงินเยอะนะครับผมเอาเงินมาซื้อนักเตะเล่นนะ เอาเงินมาซื้อนักเตะหนึ่งร้อยหนึ่งจริงๆแล้ว stat โหดนะ นะ stat โหดอยู่นะ นะ โอเค อันนี้ไม่มีอะไรนะครับผม stat ค่อนข้างดี นะหนึ่งร้อยหนึ่ง โอเค goal poacher ยืนปีกได้นะครับผมบางตัวเนี่ยเป็นปีกนะเป้หลายๆตัวปีกนะนะเป้หลายตัวปีกเหมือนตัว feature เขียวอะไรเงี้ยก็ก็เป็นปีกนะปีก แอล ดับเบิลยู นะนะครับผมสัดส่วนใหญ่นะกองหน้าก็จะมี standard นี่แหละนะโอเค stat ไม่แย่ค่อนข้างดีนะครับผมเกมรุกเก้าสิบเอ็ดเลี้ยงบอลเก้าสิบเอ็ด จบสกอร์เก้าสิบสามโอเคเลยนะ นะความเร็วเก้าสิบเอ็ดเอ่อ speed ต้นเก้าสิบห้านะไม่แย่ไม่แย่นะครับผมไม่แย่หนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนกันนะแล้วก็ได้อย่างอื่นที่ที่หลากหลายนะนะครองบอลนะครับผมครองบอลจ่ายบอลได้นะจบสกอร์ลูกเตะความโค้งดีนะ speed balance ได้นะครับผม skill ก็ถือว่าครบครันนะเพิ่ม skill ได้ด้วยนะ standard นะ standard สามารถเพิ่ม skill ได้นะครับผมเอ็มบัปเป้โอเค หนึ่งร้อยหนึ่งตั้งเป็นตัวเก่า ตั้งเป็นตัวเก่าจริงๆนะครับผมส่วนตัวใหม่เนี่ยมาไปซื้อกันเลยดีกว่า ไปซื้อกันเลยดีกว่านะครับผมสามสิบสองล้านเอาจริงก็ ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมจริงนะสามสิบสองล้านเนี่ย นะ เป้สี่แสนห้าก็ ไม่ได้ถูกนะแล้วก็ไม่ได้แพงมากนะสี่แสนห้าถามว่าคุ้มไหม ซื้อไปเถอะ ส่วนตัวนะซื้อไปเถอะนะครับผมมานะส่วนคนที่มีพวก feature อยู่แล้วจึงก็ใช้ feature ดีแล้วนะครับผมส่วนที่คนที่ยังไม่มีก็พวกผู้เล่นใหม่นะครับผมผู้เล่นใหม่ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ต้องมีติดทีมจริงนะเอ็มบัปเป้ นะต้องมีติดทีม โอเค ตัวใหม่เนี่ย ดูซิว่ามันจะขึ้นถึงหนึ่งร้อยไหม สำหรับเอ็มบัปเป้เวอร์ชันนี้ จะขึ้นถึงหนึ่งร้อยไหม นะ ปรับไปแปด นะครับผมไปแปด level up level up นะหกอันนะครับผม โอเค โอเคไปนะ ไป แปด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  stat เหรอ stat เหรอ auto ไปเลยแล้วกันนะครับผม auto ไปเลยแล้วกัน นะ ปึ๊บอุ้ยเกมรุกดีนะเนี่ย เกมรุกดี ดีกว่าตัว standard เก่านะเกมรุกแต่เลี้ยงบอลอาจจะไม่ได้ดีเท่า จบสกอร์เนี่ยตัวตัวเก่าดีกว่า นะฮะโห speed ต้นว่ะ นะ speed ต้นกับ speed เนี่ยตัวนี้รู้สึกว่าจะดีกว่านะตัวใหม่อ่ะรู้สึกว่าจะดีกว่านะแต่พวกเอ่อ stamina อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้เยอะนะครับผมอืมก็มีทีเด็ดของมันนะครับผม มันก็มีทีเด็ดของมันนะฮะ เก้าเก้าว่ะไม่ถึงร้อยว่ะ ไม่ถึงร้อยว่ะตัวใหม่ไม่ถึงร้อยแต่ตัวเก่าเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่ง นะตัวเก่าหนึ่งร้อยหนึ่งตัว ตัวใหม่ไม่ถึงร้อยเก้าเก้า ถามว่าตัวไหนดีกว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดู stat ก่อน นะเอาจริงตัวหนึ่งร้อยหนึ่งมันต้องดีกว่าอยู่แล้วเอาจริงนะ goal poacher เหมือนกันนะ นะโอ้โหเกมรุกเก้าห้าว่ะนะแต่พวกครองบอลเนี่ยตัวเก่าดีกว่า จบสกอร์ตัวเก่าดีกว่า ความโค้งตัวเก่าดีกว่าแต่ speed ตัวนี้ดีกว่านะนะ speed ตัวนี้ดีกว่า balance ตัวนี้ดีกว่า นะ โอเคแต่ตัวเก่ารู้สึกว่ามันจะหลากหลายกว่านะฮะหลากหลายกว่าหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง นะใครที่มีแล้วไม่ได้ต่อสัญญาเล่นก็ถือว่าต่อสัญญาเล่นได้นะครับผมถ้าใครไม่ชอบ feature นะเพราะว่าตัว standard หนึ่งร้อยหนึ่งก็ก็มีทีดีก็มีทีเด็ดของมันนะครับผม เกมรุกเนี่ยตัวใหม่ดีกว่า นะส่วนครองบอลทั้งหมดเนี่ย ตัวเก่าดีกว่าจบสกอร์ตัวเก่าดีกว่าความโค้งลูกเตะตัวเก่าดีกว่า speed เนี่ยตัวใหม่ดีกว่านะ speed ตัวใหม่ดีกว่านะนะฮะ balance ตัวใหม่ดีกว่า นะครับผมโอเค โอเคก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับผมนะแต่ stat โดยรวมก็จะเป็นตัวนี้แหละนะเพราะว่าจบสกอร์มันก็ห่างจากตัวเก่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมโอเคก็เพิ่ม skill ได้นะครับผมสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับผมนะก็ถ้าซื้อใหม่เนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยหนึ่งแน่ๆแต่ถ้าตัวเก่ามามาต่อสัญญาเนี่ยถึงแน่นอนยังไงก็ถึงถ้าเป็นตัวเก่าเก่าแบบเก่าจริงๆนะไม่ใช่แบบ เก่าเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วยังไม่ใช่นะ ต้องเก่าแบบเก่าจริงๆอ่ะแรกๆเลยอ่ะนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับอ่าซื้อเอ็มบัปเป้แล้วก็ค่าพลังนะครับผมเอาง่ายตัวเก่าดีกว่านะตัวเก่าดีกว่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.